สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับก็มาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หลังจากเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดเสร็จนะฮะซึ่งนี่ก็คือสุดยอดของมาร์ตี้นั่นเองซึ่งได้ไปแก้จมูกมาแล้ว ที่เห็นตกใจหน้าเปลี่ยนไปนะฮะก็คือหายออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่ นี่ทีนี้ก็จะมาทำคลิปนี้เพื่อจะมาอ่ะใกล้ๆหน่อยเพิ่มคลิปนี้เพื่อมาโชว์หน้าสดของตัวเอง นี่มาร์ตี้กำลังกินยาอยู่ก็ทีนี้จะมาแนะนำสำหรับน้องๆหลายๆคนนะฮะที่กำลังอยากจะทำจมูกแล้วทีนี้ว่าไม่รู้เรื่องของวิธีการรักษาหลังจากที่เราผ่าตัดยังไงถูกต้องเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะว่า เริ่มต้นเราเลยเนี่ยจากที่ทำจมูกในแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมียามาให้อย่างเงี้ยฮะก็ซึ่งเราจะได้กินเนี่ย ชุดหนึ่งเนี่ยก่อนเราผ่าตัดอยู่แล้วก็จะเป็นพวกยาฆ่าชงยาฆ่าเชื้อยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วพอหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จปุ๊บหมอเขาก็จะมีมาให้ มีพวกอุปกรณ์การทำความสะอาดครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดมีอะไรบ้าง มี cotton bud เห็นนะก็จะมี cotton bud ถ้าเราไม่มีเราก็หาซื้อตามร้านขายยาได้นะ cotton bud แล้วก็มีน้ำเกลือเพื่อทำความสะอาดจมูกนะฮะ แล้วก็มีเมตาดีน อ่าเมตาดีนอันนี้ ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีรูปแบบแพ็กเกจที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ที่เนาะ แล้วก็จะมียาตัวนี้ซึ่งทา บางที่ก็มี บางที่ก็ไม่มีนะฮะ ก็สามารถหาซื้อได้เหมือนกัน เป็นตัวเป็นยาเหมือนขี้ผึ้งไว้เคลือบแผลให้แผลของเรามันแบบเลือดมันไม่แห้งหรือเลือดมันไม่เกาะแบบจนแข็งเนาะ ซึ่งเวลาเราทำความสะอาดอันนี้เป็นของมาร์ตี้ มันคืออะไรครับมาร์ตี้ อันนี้มาร์ตี้บอกกินแล้วมันหายไว
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเคล็ดลับของมาเต้นะครับ ก็จะเป็น เคล็ดลับในการลดบวมอย่างไวนะครับ
ไม่เกี่ยว
ครับ มันคือมันคืออะไรเอ่ย มันคือใบบัวบก เอ้ยใบใบบัวบกอัดเม็ดนะฮะ
ใบใบ มันเป็นใบบัวบกอัดเม็ดซึ่งสรรพคุณของใบบัวบกคือแก้ฟกในเออช้ำในอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสรรพคุณของไทยเนาะ
แก้ช้ำใน อ่าใช่
มันก็ช่วยทำให้แบบหายได้
สมุนไพรไทย
ใช่ ซึ่งอันนี้มาที่ก็จะกินไปด้วยนะฮะ ก็มันเป็นการช่วยอีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็หลังจากที่เราทำจมูกมานะฮะ ก็แนะนำว่าให้ประคบ มันจะมีเจลเย็น แต่ว่าตอนนี้พี่แช่ตู้เย็นอยู่ก็ประคบไว้สักวันแรกสองวันอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็ไม่ต้องประคบแล้วเพราะมันไม่ช่วยอะไรแล้วล่ะ ก็ประคบช่วงวันแรกก็จะช่วยทำให้หายบวมเร็ว แล้วก็พยายามนอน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 หมุนสูง
เกิดอะไรขึ้นกับวันนี้
นอนหมุนสูง เออนอนหมุน
หมอนไม่ใช่หมุน
นอนหมุนสูง เขินไงก็มาที่เขิน
หมอนไม่ใช่หมุน
นอนหมุน เออ นอน นอนหมอนสูงนะฮะ ก็คือเอามา turn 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 ไว้หรือนั่งหลับก็ดี เพราะว่าไม่งั้นเลือดเราตกเนี่ย มันจะทำให้เลือดมันเข้าไปแล้วทำให้แผลของเรามันยิ่งอักเสบ รู้ไหม
อืม
เออ รู้เรื่องใช่ไหม อ่า แล้วมีอะไรอีกไหนไหนมาชี้แจงซิว่ามาตี้วันนี้มาตี้ได้ยาอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็ได้ยาแก้อักเสบนะครับ
ใช่ ยาแก้อักเสบอ่ะครับเอาไปให้ดูใกล้ๆกับกับจอ ยาแก้อักเสบจริงๆมันแล้วแต่ที่นะ บางที่ก็จะเป็นเม็ดสีฟ้าขาว เออ แต่นี้มันเป็นในแพ็กเกจที่ห่อฟอยล์มา ซึ่งข้างในเป็นสีฟ้าขาวไม่แน่ใจ มันก็มีหลายแบรนด์ แต่เราต้องกินต่อเนื่องนะฮะ จนกว่ามันจะหมด
ใช่
อ่า แล้วก็มีอันนี้เป็นยาแก้บวม
ยาลดบวม
มันมีบางที่ก็เป็นแผง บางที่ก็เป็นเม็ด แต่คือตัวยาเดียวกันนะฮะ ก็คือกินเข้าไปวันละเม็ดสามครั้ง อือหือซึ่งตรงนี้ก็กินติดต่อกันจนกว่ามันจะหายได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนแบบ จริงๆก็ไม่อยากให้กินเยอะมากนะฮะ จริงๆวันละสามเม็ดนี้ก็วันละสามครั้งนี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว นั่นนะฮะนะฮะอ่ะเสร็จแล้ว อันนี้เป็นยาพารา
ยาแก้ปวดเฉพาะจุด
ใช่ครับ อันนี้คือยาแก้ปวด น้องๆถามว่าตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนซื้อร้านที่ขายยาครับ เพราะว่าเป็นยาที่ใช้สำหรับคนที่มีอาการปวดมาก มันจะแรงกว่าพาราปกติ อันนี้คือพาราปกติ อันนี้คือพาราที่แรงกว่า ซึ่งถ้าเกิดร้านขายยาไม่แน่ใจนะ บางที่อาจจะตกเม็ดละห้าบาท ใช้สำหรับอ่าอย่างน้องปวดฟันน้องปวดแผลน้องปวดอะไรเงี้ย กินตัวนี้เข้าไป แต่ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องกินเพราะว่ามันกัดกระเพาะนะเจ๊ะ
ซิลิโคน
อืมใช่ และนี่ครับที่มาร์ตี้ถืออยู่ก็ไม่ใช่ไม้แหย่ฟันอะไรทั้งสิ้น มันคือ
ซิลิโคนเต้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 น
ซิลิโคนอันเก่า ยังมีอารมณ์มาขำ
<laughs> อันนี้คือซิลิโคนแท่งเก่านะก็คือ ทำมาจากคลินิก แห่งหนึ่งแถวแถวไหนดีบอกดีไหม
อ่า คลินิกแถวหนึ่งแถวแถวช่างมาเถอะช่างมาเถอะนะแถวที่มีขนมปังขายนะ
แถวบาง อ๋อ โอเค โอเค
เออ
ก็ทำมาในราคาถูกนะครับก็จะจะบอกเพื่อนๆว่าของถูกไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปนะต้องศึกษากันดีๆนะครับผม
ครับแต่จริงๆที่นี่มันก็แล้วแต่เคสด้วยเนาะมันก็แล้วแต่เคสอ่อหน้าของแต่ละคนด้วย
ใช่
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเอาตัวเองมามันเลยทำให้เห็นปัญหาเรื่องของที่แบบว่า การที่หมอใส่แบบรีบๆอะครับ จริงๆเนี่ยซิลิโคนมันมีขา
ใช่คือตอนแรกอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าซิลิโคนอ่ะมันมีมันมีขาแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือปลายจมูกใช่ไหมครับ
ไม่ฟัง อืม
แล้วทีนี้คือจะใส่อย่างเงี้ยขาตรงเนี้ยก็จะอยู่ตรงระหว่างจมูกตรงเนี้ยถูกไหมมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่าเป็นอย่างนี้ถูกไหม
ถูก
แล้วทีนี้คือหมออ่ะเหมือนกับว่าผิดผิดพลาดทางเทคนิคหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นนะ อ่ะถ้าเห็นชัดๆคือซิลิโคนมันต้องอยู่ลักษณะนี้
ใช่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 
แต่อันนี้คือหมอเหมือนยัดเข้าไปในรูจมูกแล้วทำให้ขามันพับเข้าไปอยู่อย่างนี้
ใช่ใช่ทำให้เราคิดว่ามันไม่มีขา
อ่า แต่ทีนี้ว่าน้องๆถามว่าทำไมซิลิโคนต้องมีขา เพราะมีขาตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยมีมีอ่ะมีล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนและที่สำคัญครับ
มันล็อกไว้
มันก็จะเนี่ย มันจะมีปลายหยดลงมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะไม่เป็นแบบปลายตัดเนื้อออกใช่ไหมอ่ะ แต่พออย่างเงี้ยมันมันพับเข้าไปมันเลยทำให้จมูกอันเก่าของมาร์ตี้มันสั้นอืมนั่นเองนะฮะ
เป็นปลายตัดใช่
เพราะฉะนั้นนี่มันอยู่ที่ความรีบของหมอด้วยบางครั้ง เนาะจริงๆคนมันมีหลายแบบนะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นลักษณะแท่งๆอะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่มาละ ก็ถือว่าเองโอเคนะ เพราะเป็นรุ่นใหม่
แต่เราก็สันนิษฐานว่าเราทำด้วยราคาถูกด้วยแหละก็เลยแบบเออไม่คิดอะไรมากเนาะ
อืมใช่
อืม
ซึ่งแต่ถ้าเกิดจะทำที่นี่ก็ลองดูนะครับ ลองไปสอบถามดูก็หมอก็จะมีหลายเกรดหลายราคาไงก็ลองไปศึกษาดูได้อยากถ้าทำแบบมาร์ตี้ไงก็ลองโทรไปถามหรือไม่ก็ไลน์ไปถามเขาก็ได้เนาะนะฮะ
ใช่ แต่เคสวันนี้คือมาร์ตี้ยังไม่ได้ตัดปีกนะแค่แค่แก้เฉยเอาเอาอัน
ยัง อยากให้ทำแบบทีละอย่างก่อนดีกว่า เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าหลังจากที่มันหายบวมแล้วเราจะโอเคไหมถ้าเกิดเราไม่โอเคเราค่อยไปทำเพิ่มดีกว่าศัลยกรรมมันเป็นเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบครับ
ใช่แล้ว
แต่พี่รีบมาโดยตลอดเลย
ก็คือเอาอันเก่าออกแล้วก็ใส่อันใหม่แค่นั้นแล้วก็เพิ่มไปนิดหน่อยไม่ได้ใส่หลังหูอะไรก็คือเป็นซิลิโคนเหมือนเดิม
อืม
หมอประณีตมากเลยที่นี่ชอบมาก
อืมคือต่อไปหน้าก็จะบล็อกศัลยกรรมทั้งคู่อะ
อืม เออไม่ใช่
ออกมาก็เป็นเอเลี่ยนปะทะดีเอเตอร์
เออธรรมชาติเลย เราไม่เคยทำหน้าเลย
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนจะทำศัลยกรรมทุกอย่างครับ พยายามศึกษาหาข้อมูลดีๆนะ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตาม เราก็พยายามดูข้อมูลเยอะๆ เลือกแพทย์ที่เรียกว่าไงนะ มันต้องแบบ
เลือกแพทย์
เลือกดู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 ผลงานเขาด้วย ดูสถานที่ทำดูสิ่งที่เขาจะใส่ให้เรา แล้วก็
ดูสถานที่ด้วยความสะอาดต้องมาก่อนใช่
เออ นั่นแหละ
ต้องเป็นคลินิกปลอดเชื้อนะอืม
อืม มันก็ปลอดเชื้ออยู่แล้วแหละทุกที่อะนะ
ใช่แล้วก็
อืม
อะไรอีกดี ก็
อ๋อแล้วอีกเรื่องนึงเรื่องของจมูกใช่ไหมครับ หลายๆคนแบบว่าบางคนอย่างเงี้ยอ่ะหน้าอยากแบบอยากหน้าหนูเหมือนตุกเอ้ย <laughs> หน้าหน้าเหมือนอ่ะสมมุติว่าหน้าเหมือนพี่ตุกกี้แต่อยากทำให้เหมือนชมพู่อารยาอย่างเงี้ยน้องบางทีเราจะต้องดูเบ้าเดิมเราด้วย
น่า เราต้องดูเบ้าเดิมเราด้วยนะจ๊ะ
เราต้องดูเราเบ้าเดิมด้วยว่าเราสามารถไปได้ขนาดไหน ถ้าน้องจะเอาขนาดนั้นอาจจะต้องเกาหลี <laughs> แต่จริงๆพี่ว่าหมอไทยเก่งกว่านะเออดูจากหน้าพี่ก็ได้ ซึ่งมาหลายหมอนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วไปแล้วแค่นี้แหละ
หนึ่งสองสามแยก